คนไทบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง มื้อนี้พามาเก็บเห็ดคือเก่าเด้อค่ะเด้อ เห็ดมันปูค่ะ เห็ดเหลืองค่ะ มันจะมีอยู่สองซื่อค่ะ หลายค่ะค่ะ โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ ค่ะ ถ้วยป่นน้อยนี่ล่ะค่ะ โอ้ย คนไทบ้าน ชาแนลว่าสิย่างไปหารถค่ะ ย่างอีสมอีซาวมา อันหม่องนี้บ่เคยเก็บจักเทื่อค่ะ นี่ล่ะ อันว่าเคยเกิดหม่องเก่า หม่องเก่าบ่แม่นเด้ค่ะ แต่ละปีบ่คือกัน บ่เคยเกิดก็เกิดค่ะ เบิ่ง คักเนี่ย ดีนะ คนไทบ้าน ชาแนลเอามาสองถัง ถังหนึ่งคนไทบ้าน ชาแนลกำลังสิเต็มค่ะ นี่ค่ะ กำลังสิเต็ม หม่องนี้ก็คือเต็มพอดีละค่ะ เห็นบ่ คนไทบ้าน ชาแนลลกมาพ้อมานี่หน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าแม่นนั่นคนไทบ้าน ชาแนลบ่มามื้อนี้เด้อค่ะเด้อ นี่เด้อค่ะ เห็นบ่ อยู่กับน้ำเลยค่ะ เนี่ยหมู่เนี่ย เนี่ยค่ะ เขาอยู่กับน้ำเลยเด้อค่ะ คือจะเตรียมตัวเน่าเลยล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ เตรียมตัวเน่าค่ะ นี่เสียค่ะ เห็นบ่ อยู่กับน้ำเลยค่ะ ฝนตกคักค่ะ ฝนตกก็ดี อันอีกแบบ คือเห็ดมันก็จะได้เกิด ก็จะได้ชุ่มชื้น บ่ดีก็คือมันเน่าไว แต่ว่าถ้ามันแห้ง มันก็บ่ดีแหมค่ะ ถ้ามันแห้งมันบ่ดีสำหรับเฮา เพราะว่ามันเบาแหมค่ะ คนไทบ้าน ชาแนล อันตัดออกให้เบิ่งค่ะ มันมีหมู่ที่เปิดไว้อยู่ค่ะ มีอยู่อีกสองจุ่มหนึ่งที่ท่านได้บ่ คือสิบ่ได้ถ่ายดอกค่ะ อันให้เบิ่งจุ่มนี้ก่อนแล้วก็สิเก็บแหมค่ะ เพราะว่ามันสิบ่มีเวลาค่ะ เห็นบ่คะ ว้าย สะออนคักสะออนเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ย หลายคักแหมค่ะ เป็นเคียของน้องค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ เปิดออกให้หน่อยๆ เปิดพอให้ฮู้ อยู่ในขี้ดินก็ยังมีอยู่ค่ะ เห็นบ่ อยู่ในหญ้า มันขี้ดินค่ะ ดอกใหญ่ๆ ดอกเดียว ดอกเดียวเลยเด้ค่ะ เห็นบ่ โอ้ย คักเนี่ย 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 โอ้ยโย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 ย แต่ว่าอันนี้สองดอกค่ะ สองหรือสามดอกนี่แหละ คักเนี่ย สิแพนไป โอ้ย คนไทบ้าน ชาแนลละสะออน พุ่นเลี้ยวไปทางอื่น ยังไหลไปอีกฮอดพุ่นอยู่อันค่ะ คนไทบ้าน ชาแนลลองย่างเบิ่งว่าอันสิไปฮอดไส จำไว้ว่าต้นไม้ล้มอยู่ซื่อนี่เด้อ จั่งซี้แหมค่ะ ว่ามันอยู่หม่องนี้จั่งซี้แหมค่ะ มันสิได้บ่ลืมแหมค่ะ เพราะว่าคนไทบ้าน ชาแนลแค่ย่างเบิ่งซื่อๆ น่ะค่ะ สิได้เก็บถืก บางทีแบบว่า ถ้าเฮาตั้งใจว่าเฮาสิออกไปโลดจั่งซี้ เฮาก็ย่างอันหน้าเดียวไปเลยแหมค่ะ ก็เลยวางถังไว้ ก็เลยย่างวนเบิ่งว่ามันอยู่สภาพใดจั่งซี้แหมค่ะ มันสิได้เก็บถืกแหมค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้คนไทบ้านชาแนลบ่ได้เปิด แต่คนไทบ้านชาแนลก็สิขึ้นชื่อว่าสิได้เหยียบนางได้บัดที่นี่ค่ะ เห็นบ่คะ โอ้ยเนาะ อาวุธก็ดีดีดอกค่ะ มีฮอดมีด สางหญ้าออก มึงเนี่ยค่ะ โอ้ย มึงเนี่ย เนี่ยเขาเอิ้นขึ้นราค่ะ เห็นบ่ ฝนตกเขาขึ้นรา เขาก็เปื่อย เห็นบ่คะ โอ้ เสียดายคัก คักแน่ พุ้นน่ะ ดอกหนึ่งอัน นางถิ่ม ขานางเหล่านางงอลงไป แต่ว่านางบ่ขึ้นรา เพราะว่าขานางงอลงไป ซี่แหล้ว เป็นจั่งซี่ล่ะค่ะ คนไทบ้านชาแนลถึงเงิน บ่มักว่าฝนตกเป็นจั่งซี่ค่ะ เห็นบ่คะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคนไทบ้านชาแนลสิ โอ้ย ดึง เห็นบ่ เขาดึงสิค่ะ ถ้าเขาดึงปุ๊บ ถ้าหญ้าออกบ่เบิดแหมค่ะ เขาก็สิแตกแหมค่ะ อ๋อ เขามีสองดอก เห็นบ่คะ เขามีสองดอก ดอกหนึ่งเขาแตกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกหนึ่งเขาแตกแล้ว อันนี้ไว้เป็นเสื้อ ไทบ้านชาแนลสิดึงหม่องนี้ออกมา เนี่ยค่ะ อันที่คนไทบ้านชาแนลดึงเนี่ย เห็นบ่คะ เฮาก็สิมาเสียเวลาหน่อย ถ้าบัดนี้ ถ้าแม่นเฮาดึงบ่ดีค่ะ เห็นบ่ มันก็สิแตกจั่งซี้ค่ะ มันก็สิขาด สู่เฮาที่บ้าน โอ้ย นางมีหลายอัน บ่แม่นอันนี้ขึ้นราแล้วติคะ ข้างๆ นี่ค่ะ มันเป็นอยู่กับมักเกิดอยู่กับหญ้าหัดๆ จั่งซี้ค่ะ เนี่ย บัดนี้อันนางขึ้นบ่ได้ นางก็สิงอขาไปจั่งซี้ค่ะ ต้องพิจารณาอีกเทื่อหนึ่ง อันถ้าเป็นลักษณะเนี่ยค่ะ อันสู่ที่ว่าอัน ถ้าเฮามีมือหนึ่งไว้ เฮาจับจั่งซี้ค่ะ เฮาฮู้ว่าขามันอยู่ซื่อใด เฮามีดตัดจั่งซี้ค่ะ เฮามีดตัดปุ๊บนะ เฮาโกยขึ้นเลยจั่งซี้ค่ะ มันก็สิได้บ่แตกบ่หักไปค่ะ ดอกเดียวเด้อค่ะ เบิ่งค่ะ คนไทบ้านชาแนลนึกว่าสองดอก เห็นบ่คะ ปิ้นขึ้นมาค่ะ ดอกเดียวอ่างปางอยู่ โอ้ย ตำถ้วยป่นน่ะโลดพ่อแม่พี่น้อง คักเนี่ย ดอกนี่แหม คือสะอ่อนแท้ ตาย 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 โอ้ย เหลียวไปทางใดก็เหลืองอร่ามอยู่ค่ะ อันตอนมางวดที่แล้ว บ่รู้ว่าเขาเกิดหรือยัง มาได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆ แล้วล่ะ คนไทบ้านชาแนลคิดว่านะ หรือว่าอาทิตย์หนึ่งประมาณนี้แหละ เพราะว่าหม่องนี้มันบ่เคยเกิดแหมค่ะ ก็เลยบ่มีผู้ใดย่าง น้องๆ เขาก็บ่ย่างแหมค่ะ ย่างอีกมุมหนึ่งที่มันเกิดแหมค่ะ จั่งซี้ล่ะ ที่คนไทบ้าน ชาแนลว่า บางทีมันก็สิขยับหม่องเกิดจั่งซี้แหมค่ะ เฮาก็ต้องย่างเบิ่งแหมค่ะ คักแน่เว้ย ดอกพะโลพะละ พะโลย แตงโม โอ้ย EP นี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามช่องคนไทบ้าน ชาแนลเด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ค่ะ สวัสดีค่ะ คนไทบ้าน ชาแนลสิเก็บเห็ดค่ะ สิฟ้าวกลับบ้าน สวัสดีค่ะ